วิเคราะห์บอล by เบนเทนล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนวันจันทร์ที่ 29 เมษายน 2567 นะครับ มีมาฝากกันทั้งหมด 3 คู่ คู่แรกครับเจนัวจะเจอกับกาญารี่ครับ คู่ที่ 2 บาร์เซโลนาพบบาเลนเซีย ปิดท้ายด้วยเปรสตันนอร์ทเอนด์ครับจะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ มาดูกันที่ในศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับระหว่างเจนัวกับกาญารี่เจอกัน 5 เกมหลังครับเจนัวชนะ 2 กาญารี่นะครับชนะ 1 ในเกมล่าสุดของฤดูกาลนี้ และก็เคยเจอกันในเซเรียบีครับเสมอกัน 0-0 ทั้ง 2 เกม ผลงาน 5 เกมหลังครับในฝั่งของกาญารี่แพ้มอนซ่าแค่เกมเดียวนอกนั้นเสมอเวโรนาชนะอตาลันตาครับเสมออินเตอร์เสมอยูเวนตุสครับส่วนในฝั่งของเจ้าบ้านเจนัวล่าสุดเพิ่งแพ้ลาซิโอไป 0-1 ก่อนหน้านี้พวกเขาชนะเวโรนาเสมอฟิออร์ครับเสมอโฟซิโนเน่และก็เสมอยูเวนตุสตอนนี้กาญารี่นะครับก็กำลังรุ้นหนีตกชั้นแบบ 100% ส่วนในฝั่งของเจนัวเนี่ยนะครับก็ขาดอีกประมาณสัก 1 แต้มเนี่ยก็น่าจะเพียงพอนะครับที่จะอยู่รอดในฤดูกาลนี้อยู่แล้วสำหรับในฝั่งของเจนัวมี 39 นะครับกาญารี่มี 32 มาดูกันที่เรื่องของ line up ครับเจ้าบ้าน 3-5-2 ครับนำทัพโดยเซเลบ คาเรบเอ็นคูบานนะครับมาริโอรุเกรี มาริโอเรเตกูนะครับกุนมุซันนะครับบาเดเฟนดับนะครับแล้วก็ซาบารีทางซ้ายเป็นมาตินแนวรับมีโจฮันวัชเกตนะครับคอนนี่เดวินเทอร์อเล็กซานโดวีกาเรโกนะครับผู้สาธุเป็นโจเซฟมาติเนสในฝั่งของกายารี่ครับเหมือนเดิมแผนเดียวกันครับ คาริโอรานิเอรี่นะครับมาในแผน 3-5-2 ครับนำทัพโดย เอดอร์นะครับซามูโรดอฟนะครับเจลูก้าเกียงตาโนตรงกลาง 3 ตัวครับมีมาคัมบูนะครับเดโรราแล้วก็ซูเรมาน่าทางซ้ายเป็นอาเกโรทางขวาเป็นนันเดสแนวรับมี พันเทลิสนะครับฮาซิดิกอสเยริมิน่านะครับแล้วก็อาเบโตดอสเซนา แนวรับมีซิโมเน่ชัฟเฟตนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยสูสีหนีแพ้ด้วยจริงๆด้วยฟอร์มการเล่นนะครับก็ไม่ได้ต่างกันมากนะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ย ในฝั่งของกายารี่ค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกับเจนัวผมคิดว่าเกมเนี้ยไม่มีใครอยากแพ้นะครับเจนัวก็ต้องการแต้มกายารี่ก็ต้องการแต้มแล้ววันนี้กายารี่ก็น่าจะวิ่งสู้ฟัดตลอด 90 นาทีเนาะแล้วผมเชื่อว่าเกมวันนี้ลูกทีมของราเนรี่นะครับจะไม่แพ้ในเวลา 90 นาทีแล้วก็เชื่อว่าพวกเขาจะบุกมาเก็บได้อย่างน้อย 1 แต้มเรทราคาล่าสุดนะครับเจนัวต่อปอก็กระโดดลองไปที่กายารี่นะครับพี่ว่าสู้ได้ บาร์เซโลนาครับเจอกับบาเลนเซียครับ4เกมหลังบา5เกมหลังบาซ่าชนะ4นะครับเสมอ1ฤดูกาลนี้เกมแรกเสมอกันไปในบ้านบาเลนเซีย1-1นะครับผลงาน5เกมหลังบาซ่าแพ้2เกมติดต่อกันครับแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับและล่าสุดในศึกเอลกลาซิโก้ก็แพ้เรอัลมาดริดส่วนก่อนหน้านี้ครับพวกเขาชนะ ลาสพามัสชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะกาดิสส่วนบาเลนเซียนะครับ5เกมหลังนี่ก็ชนะแค่2เกมครับแพ้2เสมอ1แล้วล่าสุดแพ้เบติสนะครับในบ้านตัวเอง 1-2 ชนะโอซาซูน่าชนะกรานาดา เสมอมายอร์ก้านะครับแล้วก็แพ้เบียร์เอล0-1 อันดับในรางตอนนี้ครับบาร์เซโลนามี 70 คะแนนจากการลงเล่น 32 นัดตามหลังกิโรนาอยู่ 1 แต้ม แต่ว่าแข่งน้อยกว่าเท่านี้บาร์ซ่าเก็บ 3 แต้มได้ในบ้านนะครับพวกเขาก็จะมีทั้งหมดนะครับ 73 แต้มขึ้นไปรั้งรองจ่าฝูง ก็โอกาสลุ้นแชมป์จะตามหลังอีก 11 แต้ม เหลือการแข่งขันอีก 5 นัด ซึ่ง เรอัลมาดริดนะครับก็ต้องการแค่ 1 แต้มนำ11นะครับนำ11 แต้ม สมมุติว่าวันนี้บาร์ซ่าชนะนำ11 แต้มใช่ไหมเหลือ 15 แต้มก็น่าจะเก็บอีกสัก2เกมนะครับมาดริดก็จะคว้าแชมป์แล้วส่วนบาเลนเซียเนี่ยกำลังลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอยู่นะครับกับทั้งเบติสและก็ในฝั่งของเรอัลโซเซดาดถ้าวันนี้บาเลนเซียมี 1 แต้มนะครับก็จะเท่ากับเบติสแต่ว่าแข่งมากกว่า 1 เกม line up ครับบาเลนเซียในระบบ 4-4-2 ครับนำทัพโดย อังเดรอามิดานะครับฮิโกดูโรตรงกลางมีเปเปรูครับคาเวียร์กูราทางซ้ายเป็นเดโกโลเปสทางขวามีฟองเปเรสครับแนวรับคริสตองนะครับมอสคิรากับชองนะครับ ออสกาคานะครับขออภัยทางขวาเป็นเชอรี่คอเรียครับทางซ้ายเป็นเคซุสวัตเกตผู้รักษาประตูเป็น จิออจี้นะครับมาเมสแอชชิวีส่วนบาซ่าครับวันนี้ชุดใหญ่เลยนะครับรามิเนยามาลลาฟินยาโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้อังเดรคิสเตนเซนครับอีกายกุนโดกันเปดี้ตรงกลางขอไปครับเซนเตอร์มีพาวคูบราซี่ยืนคู่กับโรนัลโดโคทางขวาเป็นคริสคุนเด้ทางซ้ายเป็นชาวคอเซโลและผู้รักษาประตูเป็นมาร์คอังเดรเตอร์เซเจนคู่นี้จริงๆ performance ตัวผู้เล่นระบบทีมบาซ่าเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ เราจริงๆก็แทบจะผูกปีชนะผูกปีเรียกได้ว่าข่มยับจากสถิติที่ผ่านมาแต่เกมวันนี้ผมมองว่าช่วงหลังๆเนี่ยบาซ่าชนะไม่ค่อยขาดแล้วก็ฮือจับ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยส่วนในฝั่งของวาเลนเซียเนี่ย ช่วงหลังทำงานได้ดีแล้วก็สู้กับทุกทีมได้อย่างสนุก ผมมองว่าเกมวันนี้วาเลนเซียน่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเรทราคาเปิดมาแพงมากครับบาซ่าต่อลูกครึ่ง-5กระโดดรองครับวันนี้ชอบบอลรองอย่างเดียวนะครับรองที่วาเลนเซียเชียร์ได้ปิดท้ายกันที่เลสเตอร์ซิตี้ครับเจอกับเปตันเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยขึ้นชั้นแบบอัตโนมัติแล้วนะครับก็ลุ้นแค่ว่าจะจบที่แชมป์หรือว่าไม่แชมป์5เกมหลังเจอกับเปตันเลสเตอร์ชนะ3เสมอ2ครับเกมแรกในซีซั่นนี้เลสเตอร์เปิดบ้านถล่มไป5-0เปตันช่วงหลังผลงานไม่ดีเลยครับแพ้3เกมรวดครับแพ้ QPR แพ้เซาท์แฮมป์ตันแพ้นอริชนะครับชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์แล้วก็เสมอวัตฟอร์ดส่วนเลสเตอร์ซิตี้2เกมหลัง5เกมหลังเนี่ยชนะไป3นะครับชนะเบอร์มิงแฮมชนะเวสต์บรอมชนะเซาท์แฮมป์ตันนะครับเกมเยือนเนี่ยแพ้มิลวอลกับแพ้พีมัด ก็จริงๆอันดับตารางตอนนี้เปตันแทบจะไม่มีลุ้นแล้วนะครับก็เหลือการแข่งขันอีกประมาณ เปตันเหลือ2เกมนะครับส่วนเลสเตอร์ซิตี้ก็เหลือ2เกมถ้าวันนี้เปตันชนะก็มี66ก็ยังห่างพื้นที่นะครับเพย์ออฟอีกไกลซึ่งไม่ทันแล้วนะครับในปีนี้ก็ไปว่างในปีหน้าส่วนเลสเตอร์ซิตี้ก็ต้องลุ้นว่าจะจบที่แชมป์นะครับหรือว่าจะจบที่2เรทราคาล่าสุดเปิดมาเลสเตอร์ซิตี้ต่อครึ่งครบลูกผมมองว่าจริงๆบอลคู่นี้เนี่ยไม่มี ได้เสียละเปรสตันเล่นเพื่อแฟนๆนะครับส่วนเลสเตอร์ซิตี้เล่นเพื่อแชมป์และก็ต้องบอกว่าขวัญกำลังใจพวกเขาเต็มเปี่ยมในการเลื่อนชั้น ถ้าวันนี้ จะใส่เต็มเหนียวก็ไม่น่าผิดพลาดอะไรด้วยการบุกมาถล่มเปรสตันนะครับที่ราคาครึ่งควบลูกฝันธงว่าวันนี้จิ้งจอกสยามจะคว้า 3 แต้มนะครับเพื่อการันตีการเป็นแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพและก็เลื่อนชั้นแบบสง่าผ่าเผยให้กับแฟนๆจิ้งจอกสยามได้ ยิ้มหน้าตาชื่นใจกันนะฮะโอเค 3 คู่คู่แรกนะครับรองกาญารี่คู่ที่ 2 รองบาเลนเซีย แล้วก็ปิดท้ายด้วยการต่อเลสเตอร์ซิตี้วันนี้บอลเต็ง1คู่ถ้าต้องเลือกก็ต้องต่อเลสเตอร์ซิตี้เท่านั้นนะครับไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วผมคิดว่าวันนี้อย่างน้อยต้องมี 1 ประตูกับราคาครึ่งควบลูกขาวนะครับโอเคก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าวันอังคารนี้ยังมีฟุตบอลให้ลุ้นกันในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็รวมถึงเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับกลางสัปดาห์ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับโชคดี เฮงๆรวยๆครับ